อันนี้น้ำพุนะครับทุกคน พุ่งปลื้ดเลยนะ ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ เรียบร้อย แดดเปรี้ยงๆแบบนี้นะครับ ช่วงบ่าย ก็เรียบร้อยเลยนะครับนี่น้ำพุครับ ใครสนใจนะครับ ระบบปั๊มน้ำอัตโนมัติโซลาร์เซลล์ ปิดเปิดเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้นะ เลือกช็อปในตะกร้าได้เลย ส่วนถ้าใครต้องการแบบปรึกษาส่วนตัว ให้ออกแบบให้ดีไซน์ให้ก็ยินดี ให้คำปรึกษานะครับ กด add ไลน์มาได้เลยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศสวยๆนะ นี่วิวเขาล้อมรอบเลยนะ เนี่ยตรงกลางนี่เดี๋ยวเอาหาอะไรมาปลูกดี ช่วยคิดหน่อย สวัสดีครับ